สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้ แปดโมงยี่สิบเจ็ดนาที ยี่สิบแปดนาที นะครับ มาถึงหมู่บ้านบริทาเนียมาริวัน นะครับ มื้อนี้ เราจะไปผูกแขนน้อง YouTube จะได้เจอตัวจริงแล้วนะครับ หลังจากเห็นแต่รูปเป็นตาฮักหลายพี่น้อง ลูกไซลาบอสโจ มื้อนี้มาน้ำไผ่ในวัติพ่อเอกแม่หน่อยน้องอุงอิง เอ่อพี่มอนอิงพี่แองจี้นะครับอยู่ข้างหลัง ครับเขาออกมาจาก สมุทรสาครเมื่อคืนนี้ก็มาเรื่อยๆนะครับ จนว่าแจ้งโคโล นะครับ เพื่อที่จะมาหาน้อง YouTube ถ้าบ่มามื้อนี้ก็ บ่ค่อยมีงานทั้งนี้เนาะบีเนาะ ก็มีแต่ทั้งศรีสะเกษสุรินทร์ บุรีรัมย์ กรุงเทพนะครับเลยหาโอกาสมายาก ส่วนพ่อโจก็ นำกลมามือแรงนะครับ วันนี้พาไปเบิ่งน้อง YouTube ชัดๆ หลังจากที่เราเห็นแต่รูปภาพนะครับ เป็นตาฮักหลายพี่น้อง ลูกไซลาพ่อโจ วันนี้พี่อุ๋งอิงจะมาหาน้อง YouTube แล้วนะครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ บ้าน น้อง YouTube นะครับ ไปเราจะไปข้างในกัน จะได้เจอ YouTube แล้วครับ บ้านเลขที่ น้อง YouTube นะครับ แปดเก้า แปดทับหก ไม่หน่อยเห็น แนวทางแล้ว แปดเก้าแปดทับหก
ก็หลายโตแท้ที่นี่
<laughs>
มันก็หลายโตแท้ที่นี่
สวัสดีพี่พึ่งครับ
สวัสดีค่ะ
น้องอยู่ไหน
อยู่บนบ้านค่ะกำลังให้นมอยู่ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
ครับ
นั่งกินน้ำเย็นๆก่อนค่ะเอากาแฟหน่อย
สวัสดีครับ ได้เจอ YouTube แล้ว
รูปด้วย
บายอีพอ
เพิ่งตื่นเลยนะนี่ ดีนะนางลืมตานะนี่ ตื่นเช้าแล้ว
เอ้าคือตาได้หน่วยใหญ่เนี่ย
เจ็ดมือยังไง
นอนเลยค่ะ
เจ็ดมื้อมื้อนี้ละค่ะหมอนัดมื้อนี้
อื
ป้าเบิ่งเหลียวเบิ่ง
ม
สวัสดี
เบิ่ง
เฮาแหน่
ค่ะ
ไม่หน่อย
แม่หน่อย
เดี๋ยวไป
เบิ่งคือมันตาได้หน่วยใหญ่เนี่ย
ฟังก่อน
พี่อุงอิงมา
อาจารย์
พี่อุงอิงมาครับ
กินนมลงไป
เห็นไหม กินแล้วค่ะแม่
เมื่อวานเมื่อวานพ่อแม่กับพ่อ
ตื่นขึ้นพอดีนาฬิกากระปลุก
แม่แม่พี่ดีเอ้ยไม่ใช่
เอา มือตาหน่วยใหญ่แท้
แม่กับพ่อเพิ่นไปอุ้มอยู่
มองสิ
เบิ่งน่ะเอาคือเหลียวเบิ่งเฮาเป็น
ดูดิ
อ่ะเหลียวบางคน
โอ
ชวนนี่แม่ไปทำเลยเนี่ย
้ย เอ
อีเมลบอกไว้แล้ว
อ
ถ้าขายอ้อสองร้อยล้านขึ้นไป ไปแก้มันทันทีทำผู้หญิงทันที
นี่ อันนี้ไม่ต้องแก้เลยทำเลยแม่ไม่ต้องแก้หมันเลย
ฟังเลย
เอาแม่นบ่
เอาลูกแฝดเลยทีนี้นะเพราะว่ามันได้สี่ร้อยล้านคืนเลย
<laughs> สา
พูดไม่ได้เนาะ
ธุ
ฟังเลย
ได้สี่ร้อยล้านเนี่ยแม่ต้องแฝดเลยนะแฝดหญิงเลยไม่ต้องแก้
สาธุ
เออ
ซอบอกแล้วนะคะ
หมัน
อ
ว่าสี่ร้อยื
ผมแหม
ม
ล้านนะคะ
คนละ
ส
แม่บีแฝด
ผม
าธุ
ไม่มีแฟนสี่ร้อยล้าน
<laughs>
อะจู
ซ้อถ่ายรูปยั่วทุกมื้อเลย
<laughs>
<laughs> ยั่วทุกวันเลยเนี่ยตัวน้อยๆเนี่ย
บ่มีแอะเลยวะนี่
ปกติ
เฮ้ยบ่มี
เอาคือรู้
แอะแอะ
แอะเลย
จักความแท้
หิว
เฮ้ย ผมแหม
ให้ดีบ่ส
ไห่แต่ย้ำหิว
อืม
หัวทุยทุย
สามชั่วโมงแล้วก็อันนี้
ผมดกดก
อืม
พี่อิงจำกันได้ไหมคะอยู่ในท้องน่ะที่
เนาะ
หืม
ได้เล่นกับหนูอะครับ
กินเก่งบ่นี่ กินเยอะเยอะ
เมื่อนี้ล่ะ YouTube ยังให้โชค
เอาแก้มยุยยุยเลยนะ
ให้โชคนะ
หืมบอสโจหน่อย
พอเจอหน่อย
บ่เจอหน่อย
คือกันเลย
เห็นไหมเห็นไหมหน่อยไหม
ยังบ่เห็นยังบ่เห็นดอก
พี่อุ้งอิง แมนแมนเดือนหนึ่งละ
แม่น
เราฟังเสียงเอา
แต่ว่าได้ยินได้ยินอยู่
แต่ว่าหันหาเราน่ะรู้ได้จั่งใดหันหาทางนั้นทาง
แต่เบอร์เบอร์
แม่หันตาม
นี้เนี่ย
ตามเสียง
เสียง
หันตามเสียงว่าเสียงใคร
ยังไม่อาบน้ำอาบท่าเลย ปกติจะปลุกแล้วกินนมไหมคะ
ครับ
สองสามชั่วโมง
สามชั่วโมง
เมื่อวานนี่เริ่มแบบรู้เรื่องเยอะแล้วตื่นเองละ
รับแล้ว รับล่ะ
สามชั่วโมงตื่นสามชั่วโมงตื่น
ง่วงแล้ว
แม่ก็ง่วงแม่ได้นอนชั่วโมงเดียว ที่ละชั่วโมงงีบแบบ หาเวลางีบแต่ละชั่วโมงเอา
ป้าป๋าจะมาตอนเย็นป้าป๋า
ใช่ว่าปากคนโชเฟอร์ขับไม่ไหว
วันนี้กี้ขับรถไม่ไหว
หืม
คุณน่ะ
ป้าปาก็
ถอนหายใจเนี่ยเหรอเด้
วันละสองงานวันละสองงานป้าปา
ป้าปา
เมื่อคืนนี่เออเลยพอจบกองไทยที่ไปใส่ดีวะ ลำเพื่อนโชว์กับไก่อันนี้อยู่ไก่ไปไม่ได้แล้ว
เอ้าหลับแล้ว
อ๋อรับแล้ว
ตื่นก่อน ตื่นก่อนครับ
อยากอุ้มอยู่แต่ว่าหลุดมือ
ไปหาแม่หน่อยไหม
อุ้มจั่งใดล่ะซ้อ อืออือ
บรรลุดอกเพราะว่าอนวนอันนี้ไปอยู่
อ๋อ
พันแล
เอ้
ว
อห่อตัวห่อตัว
พันแล้ว
เอ้ยขายออดเดี๋ยววันนี้
เป็นอันนี้เอ
เอ
ร่างกายที่เอาให้พ่อเอก
อ โอ้
อแม่น้อยก็สิเอา
คนนึง
พระเอก จะแข่งกับระบบนะ
<laughs>
เออเอาจากขาดร้อยล้านแต่จากคนเด้อ
ไม่แล้ว
น้องหญิง
อุ๋งอิ๋งอยากได้น้องอุ๋งอิ๋งอยากได้น้องแหม
หาร้อยล้าน ที่ ที่อีกก็จะได้อีก
เออ
ขอจับ
ไม่ไม่ต้องแก้หมันไง
ขอจับ
ครับ
ไปทำเลย
อืมเอามันได้เลย
บ่ต้องแก้ติจ้ะซ้อ
ไม่ต้องแก้ค่ะไม่ต้องแก้
ไม่ต้องแก้
แม่นบ่จ้ะ
แม่แม่ก็ไม่ต้องเจ็บตัวแม่กะ
อื ม
ก็เก็บแล้วก็ทำเลย
ไข่แล้วก็อันนี้เลย
อืม
สาธุแม่สาธุเด้อ
ลูกแฝดได้สี่ร้อยล้านพ่อ
ลูกแฝดสี่ร้อยล้าน
เจ้า
<laughs>
เหลือให้เรียนทุกคนนะเนี่ยห้าร้อยล้านนี่คือคิวให้หน่อยนะ
เอา ถ้าได้แปดร้อยล้านเฮา
เออ
ครับ
สิบ่ได้แฝดสี่พุ่นบ่แม่
นี
ว่า
่ขันพันลายกับเป็นแฝดซี่
เอาวะ
มาหาน้องแล้วนะคะ
<laughs>
เศร้าเถอะ
เศร้าต่อ
ได้เจอกันแล้
เอาบ่ให้เลย
ว
ไม่หลับ หลับไหม
หลับปุ๋ย
แล้วหลับไหม
เอาบ่อุ๋งอิ๋งเอาน้องบ่ลูก
อืมหาจริงเถอะ
น้องยูทูบ น้องยูทูบ
เจ้าอย่าความแท้
จมูกคือกันเลยกับพี่อุ๋งอิงน่ะ
นะ
จมูกพาล่ำพารวยเลย
โอ้ยคนรักแมวเดี๋ยวเราเนาะบินคนรักแมว
คนรัก
คนรักแมว
จะเด้งมาทำไม
นี่ค่ะคนรักแมวค่ะ
คนรักแมวค่ะ
จับหัวน้อง
คนรักแมวอยู่นี่
แล้วลูกเราก็
ขึ้น
ค่ะ
สำคัญสำคัญไปยึดเพื่อนลำแพนว่าเป็นแม่ย่านแมวทรงแต่ลูกแมวมาให้
ปิดไปเลยค่ะ บ่บัดไอทีล่ะถ่ายรูปส่งมาให้แม่เนาะจ้ะ
แม่ แม่อันนี้นะสิแบบบ่รู้ว่าแบบให้เฮาย่านหรือว่าแบบอีหยัง
สร้างภูมิต้านทานให้แม่
ใช่แมวมันมาบ้านเรานะก็บอกเขาเลย เตือนไว้หรือจังใด
ไปโรงเรียนแล้วติจ้ะ
เลี้ยงง่ายแม่นค่ะ
อืม
แม่ก็ตื่นมาไม่ทันได้ยินแต่เสียงปลุกกัน
หืม หืมรับแล้ว อืมรับแล้ว
อืม นางง่ายอยู่
พี่เหี่ยวอุ้มไหม
เป็นตารู้จักความเนาะ
ถ้าอุ้มต้องมานั่งยืนอุ้มไม่ได้
อุ้มแหน่อุ้มน้องแหน่
เอ้าอุ้มบ่
พี่ต้องมานั่งพี่
ญาติน้องตก
บอกว่าต้องมานั่งค่อยยินค่อยยีอุ้มได้
อุ้มน้องโต
จะตีแห้ง หืมหืม หืม
พอคลอดมาก็ให้จุ๊บนมเลยนางก็แบบดูดดูด
ดูดไปเลย
ดุนดุนแล้วก็แบบอันนี้เลยเด้
มาเลยไหมคะ
สอบเป็นจั่งใด
มาน้ำนมก็
ได้เลย ว้
แผลเป็นจั่งใด
มาเลยวันนั้นเลยเด้
าว
แผลหายแล้วบ่
แผลก็ไม่หายแต่ว่าก็ดีขึ้นฟื้นตัวเร็วมากเลย
บีว่าอยู่ซ้อคือเดินได้ตั้งแต่มื้อ
ซอเดินแบบเดินได้แบบปอเลย
ปกติเห็นหน้าไปพาตอนนั้น
คลอดเลย
ใช่
พาขอดป้าเป็นอาทิตย์ยัง
เจ็บแผล
นอนนานเลย
โกโก้โกโก้อยู่เลย
ดี
อันนี้เห็นซ้อเห็นย่างเห็นนั่นได้ตั้งแต่มื้อ
ตั้งแต่มือแรกๆเลยดิ
แข็งแรงมาก
คลอดเลยแหม
ฟื้นตัวเร็วคักเลยวันเดียวแต่ว่าวันเดียวที่แบบ
จุกเดียว
นอน
ผ่าผ่าออกมัน
ปกติ
ย้ำ
มันบ่อันนั้นมันบ่เจ็บเท่าอันคลอดเองเดะ
ย้ำมือแล้ว
อืม
คลอดเองสิเจ็บแผล
อืม
เพราะว่าคลอดเองนี่มันนั่งเรานั่งทับแผลแหม
อันนี้ก็ทำหมันด้วย
นี่เริ่มยุบ
ทำพอเลยติจ้ะ
แม่ค่ะ
บ่เอาอีกบ่จ้ะซ้อ
อยากได้อีกอยู่ไม่ก็ทำถ้าทำแล้วถ้ามีอีกก็ไปทำอีกไง
ให้หมอทำแล้ว
<laughs>
ว้าว น้องยูทูบ
เอ้ย
เงายิ้ม
เอา
ไปเฮ้ยแต่ก็ตุ้ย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 
ตุยตุยพิงพิงนะ
เฮ้ยพี่
พิงพิง
หืม
พอแม่พิงพิงลำแพนบอกจูจูแม่
เอาแม่บีก็ยิ้มตุ้ยตุ้ยตุ้ย
น้องตุย
เอาเอา
อืม
เนียงหลายเด้อ
เนียง
เพื่อนน่ะ เพิ่นเอิ้นข้อมันเป็นสั้นๆ
ออกมาก็เป็นผู้บ่าวเลยเนาะ
ถ้าเบิ่งตอนสองสามเดือนถ้าเบิ่ง
สิเป็นหมาให้บ่นี่
แป๊บเดียว แป๊บเดียวเท่าอลิสค่ะ เดี๋ยววิ่งปลอ
แป๊บเดียวอย่างน้อยก็ทอพี่ลำแพน
เอาไปวิ่งหลังเวที
เอาแม่บีมาผูกแขนเอาลูก
เอ
มา
อลูกชาย
แม่บีผูกรับขวัญลูกชาย
ลูกชายลูกชาย
เดี๋ยวของแม่บีแฝดนะคะ
ของแม่บีแฝดนะคะ
ต่อไปนะคะ ลูกสาวนะคะ แฝดสาว
แฝดปะ
เอาแฝดเลย
เดี๋ยวเราต้อง
เพราะว่า สี่ร้อย ล้านนะคะพ่อ
ต้องล้างมือก่อน เพราะว่าน้องยังเบบีอยู่ภูมิ
ร้อยล้าน
ร้อยล้านนี่เลยมาอีก
ต้านทาน
พนนตังไว้
ต้องเอาแล้วเด้อพ่อเอก
ภูมิต้านทานน้องยังไม่แข็งแรงนะคะ ต้องล้างมือก่อนเดี๋ยวพ่อนนท์กับแม่บีล้างมือแป๊บหนึ่ง
เอาหลับตาทีนี้จ้ะ
น้อง
หลับ
ง่ายเด้อ
เออ
แล้วง่ายง่ายให้เราไปให้ตอนหิวให้อหย่างซื้อ
ตุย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 
ไม่ไหวแล้วสักที
หนูไม่ไหวแล้ว พี่อิงหนูไม่ไหวแล้ว
มา ขอบคุณครับ
พี่อิงหนูไม่ไหวแล้วเหรอ หนูไม่ไหวแล้ว
สุดครับ
เออโอ้ยได้ยินเสียงแล้วบัด
หนูง่วงสุดๆเลย
ป้าสอเข่งแหงค่ะ
เร็วฟื้นตัวเร็วแต่ว่าอันอันนี้ก็แบบนี่แค่เจ็บๆแต่ว่ากับ